สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนโซโล่กลางนะครับเพลงคนเก็บฟืนนะครับของพี่เล็กคาราบาวนะครับ จะมาสอนในเวอร์ชั่นของ โฟล์คบาวนะครับในเวอร์ชั่นที่ วงคาราบาวนะครับเอามาทำ เล่นเป็นกีตาร์โปร่งนะครับเล่นเป็น folk song กันนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ E minor นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายกีตาร์ให้ตรงนะครับเพลงนี้ตั้งมาตรฐานนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่สายสองนะครับช่องที่เจ็ดนะครับสไลด์มาแปด แล้วก็สายสองช่องสิบ นะครับ ดูนิ้วประกอบด้วยนะครับวิธีการใช้นิ้วก็มีส่วนทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ดูนิ้วตามผมด้วยนะครับว่าผมใช้นิ้วไหนกดนะครับ เริ่มใหม่นะครับ ช้าๆนะครับสายสองช่องที่เจ็ดสไลด์มาแปด แล้วก็สายสองช่องสิบครับเกี่ยวมาแปด พวบแล้วก็เกี่ยวอีกจังหวะครับเกี่ยวมาเจ็ด นะครับจะเป็นเกี่ยวสองจังหวะนะครับ จะใช้นิ้วก้อยนะครับในการ กดที่ สายสองช่องที่สิบนะครับ เกี่ยวจังหวะแรก เกี่ยวมาแปด แล้วก็เกี่ยวมาเจ็ดนะครับจังหวะสองนะครับ นิ้วที่ใช้จะเป็นก้อยกลางแล้วก็ชี้นะครับ แบบนี้นะครับ เกี่ยว พูออฟสองจังหวะนะครับ รวมกันนะครับทั้งหมด นะครับ ต่อไปนะครับสายสามช่องที่เก้านะครับ รวมกันอีกครั้ง นะครับ ต่อไปนะครับสายสองช่องแปด แล้วก็ช่องเจ็ด แล้วก็สายสามช่องเก้า นะครับแล้วก็สายสามช่องเจ็ด แฮมมอนมาเก้า แล้วก็เกี่ยวกลับไปเจ็ดเหมือนเดิม พวบนะครับมา รวมกันทั้งหมดนะครับช้าๆนะครับก็จะเป็น นะครับ hammer on pull up เล่นจริงนะครับ นะครับจะเป็นแบบนี้ อ่านะครับอันนี้ก็คือท่อนแรกนะครับ ท่อนต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้จะเล่นเป็นคู่แปดนะครับถ้าในทางทฤษฎีนะครับแต่ว่าไม่ต้องจำนะครับจำแค่ทางนิ้วเอาแค่เล่นได้ก็พอนะครับ เริ่มที่สายสี่นะครับช่องที่หกนะครับ สไลด์มาเจ็ด ใช้นิ้วชี้นะครับ สายสี่ช่องหกสไลด์มาเจ็ด แล้วก็สายสองช่องสิบ ใช้นิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ สายสี่ช่องที่ เจ็ดนะครับ ก็จะเป็น นะครับจะเป็นคู่นี้นะครับ ช้าๆใหม่นะครับสายสี่ ช่องที่หกสไลด์มาเจ็ด แล้วก็สายสองช่องสิบ แล้วก็ดีดสายสี่อีกครั้งนะครับที่ช่องเจ็ด นะครับก็จะเป็น นะครับมา ต่อไปนะครับให้อยู่ในฟอร์มนี้อยู่นะครับ ไม่ต้องยกออกนะครับ นะครับอยู่ในฟอร์มนี้นะครับ ต่อไปครับ ดีดสายสี่นะครับช่องเจ็ดแล้วก็ดึงโน้ตออกไปที่ช่องที่หก นะครับนิ้วก้อยก็ก็จะขยับมาด้วยนะครับก็จะจะอยู่ในฟอร์มเดิมของมันนะครับ นะช้าๆใหม่นะครับก็จะเป็น อ่าแล้วก็สายสี่ดึงออกไปที่ช่องหกครับจากช่องเจ็ดนะครับ ต่อไปครับดีดสายสองช่องที่เก้า แล้วก็ดีดสายสี่อีกครั้งที่ช่องหก นะครับรวมกันนะครับก็จะเป็น นะครับมาเราก็จะได้สอง pattern แล้วนะครับต่อกัน ต่อไปนะครับ จะเล่นคล้ายๆเดิมนะครับ เราอยู่ที่ สายสี่เราอยู่ที่ช่องที่หกอยู่นะครับต่อไปดีดสายสี่แล้วก็ดึงออกไปที่ช่องห้า แล้วก็ดีดสายสองช่องแปด แล้วก็ดีดสายสี่ช่องห้าอีกครั้ง นะครับมันจะเป็นบล็อกของมันนะครับคือจะเล่นคู่แปดหมดเลยนะครับตรงนี้ รวมกันทั้งหมดนะครับจะเป็น ดึง แล้วก็ดึงอีก นะครับมาเล่นจริง นะครับมา ท่อนต่อไปนะครับ นะครับตรงนี้จะเป็นการไล่สเกลนะครับ ผมจะใช้นิ้วกลางนะครับในโน้ตแรกนะครับ ที่สายสี่ช่องที่ห้านะครับ ปิกจะเป็นลงลงขึ้นลงนะครับในท่อนไล่สเกลนะครับ สายสี่ช่องห้า แล้วก็ช่องเจ็ด แล้วก็สายสามช่องสี่ แล้วก็ช่องห้า แล้วก็ช่องเจ็ด นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ รวมกัน ใช้นิ้วตามผมด้วยนะครับใช้นิ้วให้ถูกนะครับเพราะว่าจะได้เหมือนที่บอกนะครับจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ รวมกันอีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับสายสอง ช่องห้า นะครับรวมกันอีกครั้ง นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องเจ็ด นะครับ จะดันขึ้นไปก่อนนะครับครึ่งเสียงแล้วก็ค่อยผ่อนลงมาแบบนี้ นะครับครึ่งเสียงนะครับผมจะอธิบายนิดนึงนะครับครึ่งเสียงก็คือ หนึ่งช่องของกีตาร์นะครับสมมุติว่า เมื่อกี้นะครับเราผมบอกว่าให้ดันขึ้นไปครึ่งเสียงก่อนนะครับค่อยดีดค่อยผ่อนนะครับ ครึ่งเสียงก็คือหนึ่งช่องของกีตาร์เมื่อกี้ เราอยู่ที่ช่องที่เจ็ดนะครับสายสองครึ่งเสียงนับเข้าไปหนึ่งช่องครับก็จะเป็นโน้ตตัวนี้ ก็จะเป็นช่องแปดนะครับ อ พอเวลาเราดันขึ้นไปนะครับดันขึ้นไปก่อนเราก็ดีดดู ให้ได้เสียงนี้นะครับ ให้ได้เสียงหนึ่งช่องที่ถัดมานะครับคือหมายถึงครึ่งเสียงนะครับอันนี้ก็คือครึ่งเสียงนะครับ ถ้าเป็นเต็มเสียงนะครับจะเป็นสองช่องก็นับประมาณหนึ่ง สองนะครับวิธีการวัดเสียงนะครับ ก็ให้ฟังเสียงช่องอที่นับเข้ามาหนึ่งช่องนะครับ อันนี้คือครึ่งเสียง แล้วก็ดันขึ้นไปก่อนครึ่งเสียง นะครับจะเป็นเสียงเดียวกันนะ ช้าๆใหม่นะครับ สายสองช่องเจ็ดดันขึ้นไปครึ่งเสียง แล้วก็ดีดแล้วก็ผ่อนลงมานะครับผ่อนลงมาที่ช่องเจ็ดเหมือนเดิม นะครับรวมกันนะครับกับไล่สเกลก็จะเป็น นะครับ นะครับ ผ่อนลงมาแล้วนะครับต่อไปครับเกี่ยวมาที่ช่องที่ห้า นะครับจะเป็นจังหวะแบบนี้ครับ สายสองช่องเจ็ดนะครับดันขึ้นไปครึ่งเสียงแล้วก็ดีดผ่อน แล้วก็เกี่ยวมาที่ห้านะครับจะเป็น นะครับแบบนี้ รวมกันอีกครั้ง นะครับต่อไปนะครับ ต่อไปครับสายสองช่องเจ็ดสไลด์เข้ามาที่ช่องสิบสองนะครับ จะสไลด์ไกลนิดนึงนะครับให้เล็งช่องดีๆนะครับเผื่อเลยนะครับ รวมกันนะครับ แล้วก็สไลด์สายสองช่องเจ็ดมาสิบสอง นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบ hammer on มาสิบสอง แล้วก็สายสองช่องสิบครับเหมือนเดิม hammer on มาสิบสองเหมือนเดิม แล้วก็เกี่ยวกับไปสิบนะครับ พอรวมกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านะครับ นะครับท่อนต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่สายสองนะครับช่องที่แปด hammer on มาสิบ แล้วก็สายสองช่องเจ็ด hammer on มาแปด แล้วก็เกี่ยวกลับไปเจ็ดเหมือนเดิมนะครับเป็น pull off นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับรวมกันดูนะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับสายสามช่องที่เก้า แล้วก็สายสองช่องเจ็ด นะครับมารวมกันอีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสามช่องที่เก้า แล้วก็ช่องแปด แล้วก็สไลด์มาสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ดีซ้ำหนึ่งที นะครับก็จะเป็น แล้วก็ดีซ้ำหนึ่งครั้ง นะครับอีกครั้งนะครับ อ่านะครับ ท่อนต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ ท่อนนี้จะเล่นเป็นคู่แปดนะครับเหมือนเดิมนะครับ คู่แปดนะครับระหว่างสายสี่กับ สายสองนะครับ สายสี่นะครับใช้นิ้วชี้นะครับ จับที่ช่องที่สี่นะครับสายสองใช้นิ้ว ก้อยนะครับจับที่ช่องที่เจ็ดนะครับก็จะได้คู่นี้ คู่สี่กับสองนะครับ อ่าต่อไปนะครับให้เราดึงสี่กับสองนะครับที่เราจับนะครับ นะครับดึงขึ้นหนึ่งครั้ง ต่อไปครับเลื่อนเข้ามา อ่าคราวนี้นิ้ว สายสี่นะครับอยู่ที่ช่องที่ห้าสายสองอยู่ที่ที่ช่องแปดนะครับคราวนี้แล้วก็ดึงขึ้นอีกทีครับ นะครับรวมกันนะครับหนึ่งกับสองก็จะเป็น อ่าสองคู่แล้วนะครับคู่ต่อไปนะครับ เลื่อนเข้ามานะครับ อ่าคราวนี้สายสี่อยู่ที่ช่องที่เจ็ดสายสองอยู่ที่ช่องสิบนะครับแล้วก็ดึงขึ้นพร้อมกันเหมือนเดิม นะครับแล้วก็จะได้สามคู่แล้วนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเลื่อนเข้ามาอีกครับ คราวนี้สายสี่อยู่ที่ช่องเก้าสายสองอยู่ที่ช่องสิบสองนะครับ คราวนี้ดึงขึ้นพร้อมกันครับ แล้วก็ ดึงโน้ตออกมาที่ช่องที่ สายสี่จะอยู่ที่ช่องสิบ อ่าโทษทีนะครับสายสี่จะอยู่ที่ช่องเจ็ดสายสองจะอยู่ที่ช่องสิบนะครับเราจะดึงมาที่ช่องนี้นะครับ จากช่องเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับจะได้เสียงแบบนี้ อ่านะครับ รวมกันนะครับ ตั้งแต่ต้น อ่านะครับตามทันนะครับดูนิ้วประกอบตามก็ได้นะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับ นะครับลากนะครับ ลากมาที่ สายสองจะอยู่ที่ช่องสิบสายสี่จะอยู่ที่ช่องเจ็ดนะครับลากมาตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ นะครับ ต่อไปนะครับเลื่อนออกมาอีกครับ สายสี่อยู่ที่ช่องห้านะครับสายสองอยู่ที่ช่องแปดครับ ตรงนี้ก็จะลากเหมือนเดิมครับลากออกมาหนึ่ง หนึ่งช่องนะครับ ลากออกมานะครับดึงขึ้นพร้อมกันแล้วก็ลาก ลากออกมาที่สายสี่อยู่ที่ช่องสี่สายห้าอ่าโทษทีนะครับสายสี่อยู่ที่ช่องสี่สายสองอยู่ที่ช่องเจ็ดนะครับลากออกมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น นะครับ อ่าลองเล่นรวมกันนะครับทั้งหมดอีกรอบนะครับ ก็จะเป็น ลาก แล้วก็ลาก นะครับ ต่อไปนะครับจะเปลี่ยนสายนะครับ จะเล่นคู่ระหว่างสายห้ากับสามนะครับ สายห้าจับที่ช่องที่ห้าสายสามจับที่ช่องเจ็ดนะครับจะได้คู่ห้ากับสาม นะครับ ต่อไปครับดึงขึ้นพร้อมกันครับแล้วก็ สไลด์เข้ามา สไลด์เข้ามาที่สายห้าอยู่ที่ช่องที่เจ็ดนะครับสายสามอยู่ที่ช่องที่ เก้านะครับสไลด์มาที่คู่นี้นะครับ จากคู่นี้ นะครับ แล้วก็จะได้ทั้งหมดแล้วนะครับของคู่แปดตรงนี้นะครับรวมกันทั้งหมดนะครับ อ่านะครับ อ่า ต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้จะเล่นเป็นคู่เสียงประสานนะครับระหว่างสายสองกับหนึ่งนะครับ คู่แรกนะครับสายหนึ่งจับที่ช่องเจ็ด นะครับ สายสองจับที่ช่องแปดนะครับก็จะได้หนึ่งกับสองแบบนี้นะครับ ดูนิ้วประกอบด้วยนะครับใช้นิ้วตามให้ถูกด้วยนะครับ ต่อไปครับมือขวานะครับปิกนะครับ ดีด ให้โดนสองกับหนึ่งนะครับดีดลง ลงขึ้นนะครับจะเป็นการรัวนะครับแบบนี้ นะครับ ดีดให้โดนแค่สองกับหนึ่งนะครับ ลงขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับคู่ต่อไป คราวนี้นะครับสายหนึ่งอยู่ที่ช่องที่ห้าครับสายสองอยู่ที่ช่องเจ็ด ตรงนี้ก็รวมเหมือนเดิมครับ ต่อไปครับถอยออกมา สายสองอยู่ที่ช่องห้าสายหนึ่งอยู่ที่ช่องสาม คราวนี้ครับดีด สองกับหนึ่งนะครับดีดลงไปหนึ่งครั้ง นะครับตรงนี้ดีดดีดครั้งเดียวนะครับรวมกันทั้งหมดนะครับ คู่แรกจะดีดรัว คู่สองก็รัว คู่สามดีดหนึ่งครั้ง ต่อไปนะครับถอยออกมาอีกครับ สายหนึ่งอยู่ที่ช่องที่สอง สายสองอยู่ที่ช่องที่สามนะครับ ตรงนี้ก็ดีดหนึ่งครั้งครับ ดีดให้โดนสองกับหนึ่งนะครับ รวมกันอีกครั้งนะครับจะเป็น ต่อไปนะครับ กลับมาที่ คู่ เมื่อกี้นะครับ สายหนึ่งอยู่ที่ช่องที่สามสายสอง อยู่ที่ช่องห้านะครับ ตรงนี้ก็รัวปิกนะครับเหมือนเดิม รัวขึ้นลงนะครับ ดีดให้โดนสองกับหนึ่ง เราก็จะได้รอบแรกรอบแรกแล้วนะครับของท่อนนี้นะครับรวมกันทั้งหมดอีกครั้งนะครับจะเป็น นะครับ นะครับเล่นจริงจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือรอบแรก รอบต่อไปครับก็เล่นเหมือนกันครับอีกหนึ่งรอบก็จะเป็นสองรอบนะครับ รอบแรกแล้วก็เล่นอีก นะครับรอบหนึ่ง นะครับ อ่าก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนโซโล่กลางนะครับเพลง คนเก็บฟืนครับเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับจะมีอะไร มาแนะนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ